ต้องเบาเนิน <laughs> ไม่นั้นเหินแน่นอน
เคยเหินอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
เวอร์เลยอ่ะ
มาดีนะต้นเกียร์ก็เอาอยู่นะพี่นะ
เกียร์จะดึงเยอะไปหน่อย
ใช่
<laughs> กดมากไม่ได้
โอ้ ไหลดีไหลดี boost เพิ่มกว่าเดิมไหมพี่หรือว่าอยู่เท่าเดิม
ไม่ได้สังเกต
ผม เดี๋ยวผมจะดูฮะ
เพิ่มไปหน่อยมันก็ยังแกว่งๆเพิ่มมา3พอ
อ๋อพี่เห็นไหมเมื่อกี้เวลาพอพี่เหยียบปุ๊บอะแรงดันมันเกินปุ๊บ ไอตัวไฟมันจะกระพริบแจ้งเตือนเห็นไหมพี่ ที่กล่องอะเมื่อกี้
ไม่ทันสังเกต
ไม่ทันสังเกตใช่ไหมพี่เดี๋ยวลองเหยียบดูอีกทีก็ได้ ถ้าแรงดันเกินปุ๊บอะ มันจะแจ้งเตือน แล้วก็กล่องมันจะ ล็อกค่า limit ท้ายรางให้เราเลย
อ๋อกระพริบไอตัวเลขมันจะกระพริบ
ใช่ใช่ใช่ตัวเลขกระพริบ แล้วกล่องมันก็จะทำหน้าที่ ล็อกแรงดันไม่ให้เกินค่าที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้อะพี่
ก็คือมันจะตัดน้ำมันออกอะเหรอ
ใช่ มันจะไม่เชิงว่าตัดอะพี่แต่คือมันจะปล่อยน้ำมันใน เขาเรียกว่าอะไรในอัตราที่ว่าค่อยๆไหลไปเรื่อยๆไม่กระชากไปอะพี่
อ๋อ อ๋อ
ไม่ทำให้แบบว่ารถเราเกิดการที่ว่า แรงดันไหลแรงดันอะไรแบบนี้ครับเกิด ทำให้ ไอเกิดผลเสียต่อตัวรถนะครับ ต่อปั๊มต่อหัวฉีดอะไรพวกเนี้ยพี่ มาลองวิ่งทดสอบนะครับนี่รถมี remap มาแล้วด้วยนะครับ ใส่กล่องตัวนี้ไปเห็นผลชัดเจนนะครับ บางที มีลูกค้าถามมาว่ารถมี remap มาแล้วจะสามารถเพิ่มแรงม้าแรงบิดได้หรือเปล่านะครับผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20-30 ตัวนะครับ อัตราออกตัว อัตรารอบกลางรอบปลายนะครับเห็นผลชัดเจนนะครับตัวนี้จะช่วยเพิ่มแรงม้าแรงบิดครับ
เกียร์5เกียร์6ใส่ smooth ขึ้นนะ
smooth ขึ้นไหมพี่ วิ่งปกติมันจะอืดนะ อืดนะแล้วตอนนี้ก็คือขับมาเรื่อยๆเกียร์5นี่กระแทกนี่ออกได้เลยใช่ไหมพี่ไปเรื่อยเลย
ใช่ไม่ต้องทดเกียร์
ใช่ครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเพิ่มแรงดันให้เราอะพี่เพิ่มแรงดันเพิ่มแรงม้าให้เรา